รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราฉัตร บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ รายการระเบียงบุญมาแล้วนะคะ มาเชิญชวนทุกท่านร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกันในเช้าวันอาทิตย์อย่างนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรมะจากสามพระเถรานุเถระ และการพิจารณาสาระผ่านบทเพลงที่แสนไพเราะ ขอเชิญรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ 7-Eleven All Online ห้างใกล้บ้าน
ทุกครั้งหลังการสวดมนต์ไหว้พระเราก็จะให้ทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมรับฟังธรรมะและวันนี้นะคะจะเป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามกรุงเทพในหัวข้อที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เยียวยาใจยามวิกฤตค่ะ
ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
ขอเจริญพรท่านผู้สนใจในธรรมะทุกๆท่าน ต่อไปก็จะได้ พูดแก่ท่านทั้งหลายในเรื่องเยียวยาใจยามป่วยไข้ เรื่องป่วยไข้ เป็นเรื่องมีทุกคนไปเป็นปกติธรรมดา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครหลีกพ้นไปได้ ไม่มีสถานที่ใดที่จะพ้นไปจากเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อมีเกิดก็มีเจ็บ ก็คือการป่วยไข้ เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะทำยังไง ทั้งๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือทำใจซะก่อน ทำใจในที่นี้ก็คือต้องเข้าใจต้องรู้ เท่าทัน ชีวิตเท่าทันสังขารร่างกาย ว่า เราเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยเหตุอะไร ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้ป้องกันได้ และก็จะได้แก้ไขได้ถูกจุด ให้รู้สาเหตุของการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ มีต้นตอมาอย่างไรเราก็กำจัดที่ต้นตอ บางทีความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเกิดขึ้น โดยที่เราประมาทเผลอสติ ไม่คิดว่าจะเป็นไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราบริโภคไป สิ่งที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเรามีความรอบคอบมีสติ และเรารู้เท่าทันเราก็จะได้กำจัดอันนั้น ให้รู้ว่า โรคอันนี้มันเกิดจากอันนั้นโรคนั้นเกิดจากอันนี้ เมื่อเรากำจัดที่ต้นเหตุได้โรคภัยไข้เจ็บของเราก็จะทุเลาเบาบางลง อีกประการหนึ่ง นอกจากทำใจ ให้รู้เท่าทันต้นเหตุต้นตอของโรคแล้ว ก็คือเราจะรักษาได้อย่างไรด้วยตัวเอง การทำใจให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ปลื้มปิติอยู่ตลอดเวลา ทำอย่างไรจึงจะมีสติมีความปลื้มปิติได้ นั่นก็คือเราต้องทำดี ทำบุญทำกุศล เมื่อเราทำดีทำบุญทำกุศล ทำให้เราเกิดปิติเกิดความอิ่มใจ มีกำลังใจ คนเรามีกำลังใจแล้วเนี่ย กำลังกายก็จะ เกิดตามมา เมื่อมีกำลังกายเกิดตามมาก็จะสามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ เราจะเห็นได้บางครั้งบางคราวเนี่ย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่บนเตียงคนไข้ พอรู้ว่าลูกจะมาเยี่ยม หลานจะมาเยี่ยม คิดถึงลูกคิดถึงหลานพอหลาน ลูกหลานที่เราคิดถึงเขาจะมาเยี่ยมเขาจะมาดูแล ใจมันอิ่มเอิบเกิดความปลื้มปิติ กำลังใจดีขึ้น เมื่อกำลังใจดีขึ้นร่างกายก็เข้มแข็งขึ้น ก็สามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้หายโรคหายภัยได้อะไรได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นยามหรือเป็นเวลาที่เราต้องการกำลัง กำลังสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ สร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองอย่างที่กล่าวมาว่า ได้ทำบุญทำกุศล เมื่อได้ทำบุญทำกุศลแล้วเกิดความปลื้มปิติเกิดความยินดีเกิดกำลังใจดีแล้วกำลังกายก็ตามมา ในสมัยโบราณ ผู้ที่ เป็นคนเฒ่าคนแก่บริจาคเสียสละ ทำโน่นทำนี่ สร้างโน่นสร้างนี่ให้เห็นเป็นรูปธรรม แล้วเวลาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ลูกให้หลานพาไป เช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิสร้างอะไรเขาไว้ สร้างเจดีย์เขาไว้ สร้างพระพุทธรูปเขาไว้ ลูกหลานที่ฉลาดเข้าใจก็จะพาพ่อพาแม่ปู่ย่าตายาย ไปดูโบสถ์ ไปไหว้พระที่สร้างไว้ พอเห็นพระที่สร้างไว้พอเห็นโบสถ์ที่สร้างไว้เห็นกุฏิที่สร้างไว้ นั่นถือว่าเป็นผลงานก็ทำให้เกิดความปลื้มปิติ นั่นเป็น อานิสงส์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น อานิสงส์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นแหละจะทำให้มีกำลังกายแข็งแรง บางคน พอเห็นโบสถ์ พอเห็นพระพุทธรูปเข้าไหนเข้าเดินไม่ไหว นั่งรถเข็นไปอะไรไป ก็สามารถลุกได้แล้วก็เดินได้ ลูกหลานประคองก็เดินได้มีกำลังขึ้นมา อันนี้โดยอัตโนมัติอันนั้นเป็นผลพวง ว่าสามารถเยียวยาได้ สามารถรักษาได้ด้วยการสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นก่อน ด้วยการ ไปดูไปเห็น ไปทำในสิ่งที่ดีที่งาม สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นรูปธรรมการทำสิ่งที่เป็นรูปธรรม แล้วก็มองเห็นได้ นึกถึงก็มองเห็นได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่สามารถไปดูด้วยตัวเองได้ด้วยสายตาได้ เห็นแต่รูปภาพ ก็เกิดความปลื้มปีติได้ หรือว่าคนนั้นคนนี้มาเล่าให้ฟังว่าไปดูไปเห็นไอ้นั้นไอ้นี้มา ซึ่งตัวเองได้ทำได้สร้างเขาไว้ได้ทำเขาไว้เป็นบุญของเรา ก็เกิดความปลื้มปิติได้ยินดีใจ สร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองแล้วก็กำลังกายก็จะเกิดขึ้นตามมา เพราะนั้นก็ขอฝากท่านทั้งหลายที่เจ็บไข้ได้ป่วย อย่าได้ท้อแท้อย่าได้หดหู่ นึกถึงสิ่งที่ดีที่งาม นึกถึงบุญนึกถึงกุศลที่ตัวเองทำ ข้อสำคัญก็คือ บุญที่ตัวเองทำ เราต้องทำจริงๆ ต้องทำให้ได้จริงๆตอนที่ยังแข็งแรงอยู่อย่าได้ประมาท ทำเขาไว้สร้างบุญเขาไว้สร้างกุศลเขาไว้สร้างสิ่งที่เป็นรูปธรรมเขาไว้ จะได้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวใจทำให้เรา มีเวลาที่จะนึกถึง และมีเวลาที่จะเพิ่มพูนกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่เรา และเราทำได้อย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้แหละ ก็จะทำให้เรา หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้โดยอัตโนมัติ นะก็ขอเจริญพร
ก่อนจะไปพักปรางรัตน์มีข้อคิดสะกิดใจในเรื่องของอนิจจังมาฝากให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณากันด้วยนะคะ ว่า เมื่อถึงกาล เงินและงาน พลันหายหด จะปรากฏ ความจริงโลกให้ได้เห็น ว่าทุกอย่างที่เคยมีที่เคยเป็น ล้วนถูกเค้นให้พลัดพรากและจากจรค่ะ
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับเครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศการปฏิบัติธรรมกันบ้างนะคะ ด้วยการฟังอะไรเพลินๆ พร้อมเจริญปัญญาไปด้วยในขณะเดียวกัน กับบทเพลงที่แสนไพเราะจัง แถมยังมีแนวทางการรักษาศีลห้าแฝงไว้ด้วย ไปตั้งใจรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ขอเชิญชวนชาวพุทธหยุดทำชั่ว ประพฤติตัวถือศีลห้าอย่าลืมลง เพื่อชีวิตจากสุขสันต์และมั่นคง ด้วยดำรงความดีไว้ไม่เสื่อมคลาย ข้อที่หนึ่งของศีลห้าเว้นฆ่าสัตว์ ปฏิบัติเธอจะดีมีความหมาย บังเกิดความงามสดใสทั้งใจกาย เพราะเวียนว่ายในขอบเขตความเมตตา ข้อที่สองเว้นลักทรัพย์ทุกสรรพสิ่ง ใครวางทิ้งไม่แตะต้องเป็นของข้า แม้เป็นของเล็กน้อย ได้ราคา แสวงหาตามระบอบโดยชอบธรรม ข้อที่สามเว้นกามกิจ ผิดประเภท ดับกิเลสในกามไม่งามคำ ทั้งลูกเขาเมียใครไม่น้อมนำ ยึดถ้อยคำพุทธองค์ทรงตักเตือนข้อที่สี่เว้นมุสายามปราศัย พูดทุกสิ่งต้องจริงใจไม่เลือนเปื้อน ถ้อยไพเราะสนอหูไม่รู้เลือน เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ ฉโลมใจ ข้อที่ห้าเว้นเครื่องดองของเสพติด เพื่อชีวิตอนาคตอันสดใส ไม่แตะต้องทุกชนิดห่างพิษภัย แนะนำให้เห็นโทษทันการมึนเมา พุทธศาสนิกชน จากพ้นทุกข์ ประสบสุขเยี่ยงนักปราชญ์ไม่คลาดเคล้า ถ้ารักษาศีลห้าไว้ในใจเรา พระพุทธเจ้าคุ้มครองพ้องภัยเอ่ย
ก่อนจากกันเรายังมีโลกทัศน์ธรรมทัศน์ที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่รออยู่นะคะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและต้องขอลาและจะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
คนไทยของเรานิยมไหว้ศาลหลักเมือง เมืองหนึ่งๆจะมีศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองเกิดจากพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ ที่จะเป็นศูนย์รวมใจเป็นความเจริญเป็นความสุข ศาลหลักเมืองไม่ได้ทำด้วยหิน ส่วนใหญ่นิยมทำด้วยไม้ เหมือนกับที่ท่านทั้งหลายวางศิลาฤกษ์หรือยกเสาเอก จะต้องมีไม้มงคล9ชนิด ศาลหลักเมืองก็เหมือนกัน นอกจากมีไม้มงคล9ชนิดแล้วบางครั้งบางทีที่ปุ่มศาลหลักเมือง หรือที่องค์ศาลหลักเมืองที่เป็นเสาขึ้นมานั้นมี9ชนิด ศาลหลักเมืองเกิดจากไม้หลายๆชนิดมาประดิษฐ์เกิดแก่นที่แน่นหนา ไม้มงคล9ชนิดประดิษฐ์มาตั้งบูชากลางเมืองเนื่องเนิ่นนาน บ้านเมืองจะดำรงอยู่คงมั่น สามัคคีดีกันสอดประสาน อันชีวิตคนเรานี้มีหลักการ บริหารก้าวหน้าผาสุกแหล่จงไปศึกษาไม้ชนิดต่างๆ และเมื่อไม้ชนิดนั้นพ้องกับอะไร นั่นแหละเขาสอนให้เราปฏิบัติตามนั้น และถ้าอยากจะก้าวหน้าก็เอาชื่อไม้มงคลนั่นแหละมาเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันของพวกเรา
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล